กราบสวัสดีครับ พบกับช่อง Show wow wow Studio กันนะครับ วันนี้ผมมาได้มือถือมา 3 เครื่องครับ คือ 3GS 2 เครื่อง อีกเครื่องหนึ่งพร้อมซองหนังแท้และ iPhone 4S อีกหนึ่งเครื่องสีดำหมดเลยนะครับวันนี้ผมแนะนำนะ ผมสั่งทั้ง 3 เครื่องนี้เนี่ยเสียตังไปใน เฟซบุ๊ก ครับ ผมสั่งของใน เฟซบุ๊ก เสร็จทีนี้ ผมก็สั่งร้านเดียวกันหมดเลยราคาถูกด้วยไอ้นี้ซื้อมาพร้อมกันไอ้นี้ซื้อก่อนนะครับไอ้เครื่อง 4S เนี่ยซื้อมาก่อนราคา 140 บาท แล้วก็มาความจริงมีอีกเครื่องหนึ่งนะ 3GS เหมือนกันสีดำเหมือนกันอยู่ด้านล่างผมขี้เกียจเอาขึ้นมา ตั้งอยู่ในตู้ผมอยู่ โอเค วันนี้ก็มาโชว์แค่ 2 เครื่องก่อนนะ ถ้าวันไหนว่างๆเดี๋ยวค่อยโชว์ 3 เครื่อง นี่ 2 เครื่องนะ สภาพก็ใช้ก็อีกเครื่องนี้ก็จะดูดีกว่าเครื่องนี้ เครื่องนี้อาจจะเป็นรอย ทุกคนเห็นหรือเปล่า ไม่ นั่นนี่แสง มันก็จะเป็นรอยเหมือนเป็นคราบอะไรหรือเปล่า ส่วนกล้องอะไร ทั้งสองแค่ 2 เครื่องนี้เปิดติดนะ ส่วนเครื่องนี้นะเป็นอะไรก็คือเปิดไม่ติดแล้ว ส่วนอีก 2 เครื่องนี้ 3GS เปิดติดทั้งคู่นะ แค่แบตหมดแบตเสื่อมอะเนาะมาก็ตามอายุการใช้งาน ข้างหน้าเนี่ยผมรักมากเครื่องนี้เนี่ยเพราะว่าคือสภาพมันดีกว่าเพื่อนแล้วดีกว่าด้านล่างด้วย นี่ติดฟิล์มนะ ส่วนเครื่องนี้ก็ลองลงมา ก็ได้อยู่ 3GS เหมือนกันนี่และ 4S ครับ เป็นรุ่นแรกเป็นรุ่นแรกที่ผมซื้อทางเฟซมา ทั้ง 3 เครื่องนี้ก็จะพูดวนซ้ำกันทำไม แล้วก็มาดูครับ แล้วก็มีซองเป็นซองหนังแท้ด้วยนะ มาจากเป็นลิขสิทธิ์จากทรูเลย ผมชอบมากเลย ถ้าพูดผิดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าที่รู้ๆเป็นของทรูนะ ก็แถมมากับเครื่องนี้เลย มากับเครื่อง 2 เครื่องเฮ้ยไม่ใช่ 2 เครื่องสิ เครื่องนี้เลย เครื่องเนี่ยกับซองหนังแท้ โอเคนะ ที่ผมสั่งก็สั่งในเฟซมีชื่อว่ามันชื่ออะไรแล้วอะกลุ่ม เดี๋ยวผมจะโพสต์ตั้งเอาไว้ในนั้นนะผมค่อยตัดต่อเอาปกมาให้ดูเอาภาพมาให้ดูนะจำไม่ได้แล้วว่าอะไรมือถืออะไรแล้วนี่แหละสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะ